ค่ะ สวัสดีนักเรียนนักศึกษารายวิชามนุษยสัมพันธ์ในการทำงานทุกคนค่ะ วันนี้อาจารย์พรทิพย์สุมมาศค่ะ ก็มาอยู่กับพวกเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการรู้จักและเข้าใจตนเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของการรู้จักและเข้าใจตนเองค่ะ การรู้จักตนเองก็คือการมองเห็นตนเองในสภาพของความเป็นจริงค่ะ ว่าเราเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยในเรื่องอะไร มีความสามารถในการทำสิ่งใดได้ และตัวเรามีความจำกัดในเรื่องใดบ้าง และอีกทั้งจะทำให้การดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยเราอยู่อย่างมีความสุขท่ามกลางสิ่งที่ตัวเรามีตัวเราเป็น โดยที่เราไม่ต้องไปรู้สึกอิจฉาริษยาหรือว่าคิดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นค่ะ ความสำคัญของการรู้จักและก็เข้าใจตนเองจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิตค่ะ ยังไงก็คือถ้าเกิดว่าเรารู้จักตนเองว่าเราชอบอะไร เราถนัดอะไร มีความสามารถด้านอะไร มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ตัวเองแล้วก็บอกว่าในอนาคตเราควรที่จะเรียนอะไร หรือว่าประกอบอาชีพอะไร หรือว่าเรามีความสนใจในด้านนี้ เราจะต้องแสวงหาความรู้อะไรเพิ่มเติมค่ะ 2. การรู้จักวิธีเฉพาะตัวที่ตนถนัด ก็คือเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในด้านต่างๆของตัวเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ 3. จุดอ่อนในชีวิตได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที ยังไงก็คือว่าเมื่อเรารู้ตัวว่าเราเนี่ยสมมตินะคะว่าเราเป็นคนใจร้อน ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันบีบบังคับ อาจจะทำให้นำไปสู่ความรุนแรงได้ เราเนี่ยรู้ว่าเราใจร้อน เราก็เลือกที่จะแยกตัวเองไปสงบสติอารมณ์เพื่อที่จะหาทางแก้ไขที่ดีที่สุดค่ะ 4. การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือการทราบว่าปัญหานั้นเนี่ยมีสาเหตุมาจากตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเราควรที่จะปรับอารมณ์เพื่อที่จะไปเผชิญกับปัญหา หรือว่าเลือกหาวิธีการใดที่มันเหมาะสำหรับตัวเรามากที่สุดเพื่อที่จะนำไปแก้ไขปัญหาให้มันสำเร็จลุล่วงต่อไปค่ะ 5. การค้นพบความสุขที่แท้จริง ก็คือทราบว่าอะไรที่เราทำแล้วทำให้เราเนี่ยมีความสุข เราก็จะทำสิ่งนั้นค่ะ 6. นำไปสู่การเรียนรู้และเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ก็คือเพื่อที่จะลดปัญหาความขัดแย้ง และนำไปสู่มิตรภาพที่ดีที่ตามมาค่ะ ต่อไปหลักในการรู้จักและเข้าใจตนเอง คือทุกคนต้องสำรวจและทำความรู้จักตนเองให้ชัดเจนทั้งหมดก็จะมีอยู่ 6 ด้านด้วยกันค่ะ นั่นก็คือในด้านความรู้ ด้านสุขภาพและศักยภาพทางร่างกาย ด้านฐานะทางเศรษฐกิจ ด้านสติปัญญา ด้านนิสัยและความสนใจ ด้านความสามารถและความถนัดค่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายไปทีละข้อนะคะ ในเรื่องหลักในการรู้จักและเข้าใจตนเองในด้านของความรู้นะคะ ก็คือแต่ละบุคคลเนี่ยถึงจะเรียนอยู่ในระดับเดียวกัน มีอะไรที่คล้ายๆกันเหมือนกันนะ แต่ว่ากระบวนการเรียนรู้กระบวนการซึมซับเนี่ยเราจะได้รับไม่เท่ากัน เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะนำพาให้แต่ละบุคคลเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ 2. หลักในการรู้จักตนเองข้อที่ 2 ก็คือสุขภาพและศักยภาพทางร่างกาย สุขภาพความแข็งแรง ความแข็งแกร่งทางร่างกายหรือว่าจิตใจของเราเนี่ยทำให้บุคคลเนี่ยมีความพร้อมที่จะตอบสนองแล้วก็แสดงได้ทุกบทบาทของชีวิตไม่ว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาหรือว่าจะมีความสุขความทุกข์อะไรเข้ามา บุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยถ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็จิตใจที่แข็งแรงก็จะสามารถเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ได้ค่ะ ต่อไป หลักในการรู้จักตนเองข้อที่ 3 ก็คือฐานะทางเศรษฐกิจ ก็คือความคล่องตัวในด้าน ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะ ส่งผลทำให้เราเนี่ยเกิดความวิตกกังวลในบทบาทหน้าที่ของเราทำให้เวลาเรา ไปทำอะไรหรือว่าแสดงบทบาทต่างๆที่อยู่ในสังคมเนี่ย ไม่เต็มที่ไม่เต็มความสามารถนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 สติปัญญา ก็คือความสามารถทางสมองที่ได้รับจากพันธุกรรมได้รับจากสิ่งแวดล้อม มันเป็นความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้แต่ละบุคคลเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตและก็การทำงานค่ะ 5. นิสัยและความสนใจ นิสัยและความสนใจเนี่ยเป็นบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลที่เกิดจากการอบรมการเลี้ยงดูแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เขาได้รับนะคะ มันจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้สามารถตัดสินใจในการเลือกเส้นทางในการเรียน การประกอบอาชีพต่างๆได้ค่ะ หลักในการรู้จักตนเองข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ 6 นะคะ ความสามารถและความถนัดเฉพาะ ก็คือ มันเป็นจุดเด่นของแต่ละบุคคลที่ เป็นข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบในสังคมที่มีการแข่งขันกันสูงนะคะ เพราะว่าบุคคลที่มีความสามารถมีความถนัดเฉพาะ แล้วก็เป็น เหมือนเป็นที่ยอมรับนะคะ ในผลงานที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยก็จะทำให้เขาเนี่ย มีจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ดีทำให้เขา ประสบความสำเร็จในชีวิต ตามเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อไป วิธีการรู้จักและเข้าใจตนเองนะคะ ก็คือการที่มีความรู้ความเข้าใจตัวเองโดยเฉพาะ ส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์ความคิดแล้วก็โลกทัศน์นะคะ ดังนั้นการที่เรารู้วิธีในการรู้จักและเข้าใจตนเองเนี่ย จะมีลำดับขั้นดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง แหล่งข้อมูลสำคัญที่ช่วยเสริมให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองได้อย่างแท้จริงเนี่ยมีอยู่ 6 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ 1. ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับพฤติกรรมและก็ธรรมชาติความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เรา 2. ข้อมูลการตอบรับจากผู้อื่นในลักษณะอย่างที่ไม่เป็นทางการนะคะ อย่างเช่นคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนใกล้ชิด จากเพื่อน หรือการแสดงความคิดเห็นของบุคคลต่างๆ 3. ข้อมูลจากหัวหน้างาน 4. ข้อมูลจากเพื่อนร่วมงาน 5. ข้อมูลจากการสำรวจตัวเราเองนะคะ แล้วก็ข้อ 6 ก็คือความเข้าใจลึกซึ้งที่ได้จากการแนะแนวหรือการให้คำปรึกษารับคำปรึกษาทางจิตวิทยานั่นเองค่ะ ต่อไป วิธีการรู้จักและเข้าใจตนเอง วิธีที่ 2 ก็คือการสำรวจ แนวความคิดของตนเองนะคะ ก็คือเมื่อเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองที่แน่ชัดแล้ว แล้วเราเนี่ยก็จะนำมาปรับปรุงตัวเองให้ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ ให้เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งแนวความคิดที่มีต่อตนเองเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ด้านด้วยกัน ก็คือแนวความคิดต่อตนเองในด้านที่ดีหรือว่าด้านบวกนะคะ แล้วก็ 2 แนวความคิดต่อตนเองในด้านที่ไม่ดีหรือว่าด้านลบนั่นเองค่ะ ต่อไปวิธีการรู้จักและเข้าใจตนเองใน ข้อที่ 3 ก็คือการสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง คือ การสร้างความเชื่อมั่นในตนเองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การปฏิบัติงานได้ผลงานที่ดีเยี่ยมแล้วก็ มีผลต่อการสร้างสัมพันธภาพที่ดีของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวแล้วก็การทำงานค่ะ การสร้างความเชื่อมั่นหรือความมั่นใจในตัวเองเนี่ยจะมีลำดับขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1 มองหาหรือว่ารวบรวมข้อดีหรือว่าสิ่งที่ดีๆหรือความสำเร็จในตัวเรานะคะ อย่างแรกเลย ข้อที่2ก็คือ มีภาพลักษณ์ทางด้านร่างกายนะ ร่างกายของเราเนี่ยในทางบวกนะ โดยที่มีความคิดในแง่ดี พอใจในด้านร่างกาย รู้สึกดีต่อร่างกายตัวเอง รูปร่างหน้าตาของตัวเอง ก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตนเองค่ะ 3 พัฒนาพื้นฐานความรู้ให้มั่นคง ความรู้เนี่ย ก็หมายถึงในเรื่อง ความรู้เรื่องงาน ข้อเท็จจริงต่างๆ รู้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันว่าเราต้องทำตัวยังไง ต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ซึมซับข้อมูลเรื่องอะไรบ้างในทุกที่ทุกเวลานะคะ และสิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าแสดงตนเป็นผู้รอบรู้ทุกอย่างกับบุคคลอื่น เพราะว่าจะทำให้คนอื่นเนี่ยรำคาญเราได้นะคะ ต่อไปข้อที่4ก็คือ พูดคุยกับตนเองในทางที่บวกนะ ตื่นเช้ามายิ้มให้กับตัวเองนะคะ คือหลีกเลี่ยงการพูดที่ใช้ความรู้สึกของตนเองโดยเฉพาะ ความรู้สึกที่ไม่ดีในด้านลบนะคะ ไม่ใช้ คำศัพท์ในรูปแบบของการพูดกับตัวเองว่า ในด้านที่ไม่ดีด้านลบ เราทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ก็อย่าไปพูดนะคะ เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเราเอง และก็ให้รู้ให้ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเราเองว่า เรามีส่วนดีๆนะ เหมือนเป็นการ พูดกับตัวเองว่าเราเป็นคน ที่มีความมั่นใจเราทำได้อยู่แล้ว อย่างนี้นะคะ มันก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่5ก็คือหลีกเลี่ยงการพูดกับตนเองในด้านลบ อันนี้ไม่เอา คำพูดไม่ดีอย่าไปพูดกับตัวเอง อย่าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ อย่าบอกตัวเองว่าโง่ อย่าบอกตัวเองว่า อะไรที่ไม่ดีไม่เอานะคะ อะไรที่บั่นทอนจิตใจเราเราจะไม่พูดนะคะ ข้อ6 ใช้การสร้างมโนภาพในทางบวก เหมือน คิดนะคะ ในด้านของความคิดนะคะ ให้สร้างภาพในใจในทางบวกนะคะ 7. มุ่งผลระดับดีเยี่ยมที่สุดทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะ เราจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า เราจะทำให้เต็มที่และผลที่ออกมามันจะต้องดีที่สุดนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองให้สูงเข้าไว้นะคะ 8. จัดการกับสถานการณ์แบบกล้าคิดกล้าทำ หาวิธีแก้ไขปัญหาในทางที่ดีแล้วก็สร้างสรรค์ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่เคยล้มเหลวคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จได้นั้นเขาจะต้อง ล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้นนะคะ 9. ทำงานบ่อยๆนะ ทำให้ประสบความสำเร็จก่อนแล้วค่อยทำงานใหญ่ที่มันท้าทายเพิ่มเลเวลระดับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองนะคะ แล้วก็ปูพื้นฐานให้ตัวเราเนี่ย รับภาระงานนะที่มันหนักหรือว่ามันเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ และข้อสุดท้ายในการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองข้อที่10ก็คือ จงชื่นชมและชื่นชอบความสำเร็จของผู้อื่นด้วย การชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่นเนี่ยจะเป็นสะพานเชื่อ เป็นสะพานเชื่อความสัมพันธ์ได้อย่างดียิ่งนะคะ ต่อไป ข้อดีของการรู้จักตนเอง ข้อที่1ก็คือ ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นน้อยมากหรืออาจไม่เกิดขึ้นเลย ทำไมถึงบอกว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราเนี่ย รู้จักจังหวะของชีวิตเราว่าเนี่ยเราควรที่จะก้าวไปตอนไหน ควรที่จะหยุดเมื่อไหร่ เรารู้จักตัวเองเราก็จะทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยไม่เกิดการผิดพลาดขึ้นนะคะ 2. ประสบการณ์และความผิดพลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทาย ท้าทายยังไงก็คือทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้โอกาสนั่นเองนะคะ 3. ชีวิตจะพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำไม เพราะว่าเราเนี่ยเข้าใจตัวเองในทุกด้าน เราจะสามารถจัดวางตนเองว่าตรงไหนอะไรยังไงพอดี ตรงไหนมันเสียเวลาไม่ไป ตรงไหนมีโอกาสเราเข้าไปแบบนี้นะคะ ข้อที่4 ผู้ที่รู้จักตนเองจะสามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านบวก ด้านลบ ด้านดี ด้านเลว กำไรขาดทุน ความนิยม คุณค่าต่างๆ เขาจะรู้ได้อย่างชัดเจนโดยที่ไม่คิดยึดติดนะคะ แล้วก็จะดึงเอาประโยชน์จากทุกสถานการณ์ทุกๆเหตุการณ์ออกมาใช้นะคะ ข้อ 5 กล้าตัดสินใจ เป็นการตัดสินใจที่ ดีมีเหตุผลนะเพราะว่าการรู้จักตนเองเนี่ยจะทำให้เราสามารถประเมินหรือว่ามองเห็นผลที่ ก่อนที่จะเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำเหมือนการคาดการณ์ทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่หยุดนิ่งค่ะ 6 ใจกว้างในการรับฟังผู้อื่นแล้วก็ไม่อคตินะ คือมันจะทำให้เรายิ่งเรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะเท่าไหร่นะคะมันก็จะเป็นเหมือน บางครั้งมันเป็นกระจกสะท้อนตัวเรานะคะ 7 มีความยืดหยุ่นและรู้จักพลิกแพลงแก้ปัญหาต่างๆอย่างคล่องตัวแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ต่อไป เรามารู้จักลักษณะของผู้ที่รู้จักและเข้าใจตนเองว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 หาตัวเองจนพบ นะคะหาตัวเองจนพบว่ามีข้อดีมีข้อเสียอะไรบ้างและก็เลือกที่จะยอมรับมันนะเมื่อเรารู้จักตนเองแล้วก็เลือกเดินในทางที่ถูกสำหรับตัวเราเองแล้วตัวเราเนี่ยก็จะสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็ มีความสุขกับมันได้นั่นเองนะคะ 2 ภูมิใจในตนเองและไม่พยายามเป็นเหมือนคนอื่น ยังไงก็คือทุกคนแตกต่างกันค่ะมนุษย์ทุกคนแตกต่างกันทุกคนจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องมีความภูมิใจในสิ่งที่เป็นตัวเองเป็นตัวเรา บางคนเนี่ยเป็นทุกข์เพราะว่าพยายามอยากจะเหมือนคนอื่นพยายามอยากดีอยากมีอยากเก่งเหมือนคนอื่นแต่ใจเนี่ยกระวนกระวายเพราะว่าคือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขนะคะ ข้อที่3คือชื่นชมกับความสำเร็จของตนเอง คือง่ายๆเลยวิธีง่ายๆก็คือเรา ชื่นชมกับความสำเร็จของตนเองเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องอะไรก็ตามเราก็ต้อง คือสร้างความสุขให้กับตัวเราเองนะ เราเริ่มจากความตั้งใจว่าเราอยากจะทำอะไรในชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น การเก็บเงินออมเงินตามวันที่อย่างเช่นวันที่1เก็บ1บาทวันที่2เก็บ2บาทวันที่3เก็บ3บาทไปเรื่อยๆจนถึงวันที่31ก็เก็บ31บาทนะคะแบบนี้พอเราทำได้1เดือนก็ชื่นชมว่าอุ๊ยเราเป็นคนมีระเบียบวินัยนะเรามีความ มีวินัยในตัวเรานะเราตั้งใจทำแล้วก็จะเกิดเมื่อเราทำสำเร็จแล้ว เราก็จะเกิดความภูมิใจในตัวเรานะคะ ชื่นชมนะคะกับความสำเร็จของเรา เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวเราอาจจะเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ลักษณะของผู้ที่รู้จักและเข้าใจตนเอง ลักษณะที่ 4 ก็คือ ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง อย่างที่คุณครูบอกตั้งแต่ทีแรกนะคะว่าคนที่ไม่เคยคิดผิดพลาด ไม่เคยล้มเหลวเลย คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ดังนั้น คือถ้าเราไม่รู้จักยอมรับความผิดพลาดของตนเอง ก็เป็นสิ่งที่แสดงว่าเราไม่รู้จักตัวเองเลย นะคะ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราทำผิดพลาดแล้วเรายอมรับนะคะ ยอมรับแล้วไม่ได้ตำหนิตัวเรา แต่เราพยายามหาทางแก้ไขความผิดพลาดนั้นนะคะ โดยที่เราไม่หนีความผิดยอมรับมันให้ได้ เป็นการแสดงถึงว่าเรารู้จักตนเอง และเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวผ่านปัญหา แล้วก็ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อไปลักษณะของผู้ที่ไม่รู้จักและเข้าใจตนเอง นะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ลักษณะด้วยกัน 1. คิดว่าตัวเองไม่มีค่า ชอบประเมินตัวเองต่ำ นะ ว่าความจริงเนี่ยเราเป็นคนไม่มีค่าเลย โทษตัวเองว่าโง่ว่าแย่ โทษว่าผิด โทษว่าตัวเองทำไม่ได้ ทำอะไรก็ล้มเหลว ไม่สวย น่าเกลียดนะ บางคนเนี่ยเป็นมากถึงขนาดคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นมาเลยด้วยซ้ำนะคะ บางคนเนี่ย คิดมากจนถึงขนาดทำร้ายตัวเองนะคะ บางคนเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็ได้ บางคนอาจจะคิดฆ่าตัวตายเลยก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของผู้ที่ไม่รู้จัก แล้วก็ไม่เข้าใจตนเองนะคะ ต่อมาลักษณะที่2ก็คือไม่คิดถึงอนาคตนะคะ ไม่คิดถึงอนาคตยังไงก็คือ การดำเนินชีวิตแบบอยู่ไปวันๆนะคะ แรงจูงใจนะคะในการดำเนินชีวิต เพราะว่าไม่รู้จักตนเองว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร มีความเฉยชา ขี้เกียจจังเลย สกปรก มักจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียน การทำงาน อาจจะ เกเร ติดเหล้า ติดสุรา ติดยาเสพติด อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ ไม่คิดถึงอนาคตตัวเองนะคะ 3 ชอบโทษผู้อื่น ประเมินตัวเองว่าตัวเองเก่งดี อยู่สูงกว่าคนอื่นจังเลยนะคะ ประเมินว่าตัวเองเนี่ยสูงกว่าความเป็นจริง คิดว่าตัวเองเก่ง ถูกต้องดีกว่าคนอื่นทุกอย่างนะ ไม่ชอบฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แล้วก็เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ฉันดีฉันเก่งฉัน ถูกต้องทุกอย่างโอ้อวดแล้วก็ดูถูกคนอื่นว่าคนอื่นเนี่ยอยู่ด้อยอยู่ต่ำกว่าคนตัวเองเสมอนะคะ แบบนี้ก็คือเป็นคนที่ชอบโทษผู้อื่นนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่ามีการประเมินสถานการณ์หรือว่าประเมินตัวเองเนี่ยอยู่เสมอก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ แล้วก็มันจะเกิดทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขนะคะ มีความสุขแล้วก็ทั้งครอบครัวเราทั้งตัวเราทั้งองค์กรทั้งชุมชนทั้ง ประเทศชาติเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ ถ้าเรารู้จักตัวเองมันก็จะทำให้ทุกอย่างพัฒนาไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะการรู้จักตัวเองเนี่ยเป็นรากฐานแห่งการนำชีวิตไปสู่จุดมุ่งหมายอย่างราบรื่นทำให้ตัวเรามีความสุขเรารู้ข้อดีข้อเสียของเรานะคะเราก็จะได้รู้ว่า ในอนาคตข้างหน้าเราควรที่จะก้าวผ่านไปยังไงนะคะ ดังคำของนักปราชญ์ชาวกรีกก็คือโซกราตีสนะคะได้บอกไว้ว่าชีวิตที่ไม่ได้ตรวจสอบคือชีวิตที่ไร้ค่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะนักเรียนตั้งใจเรียนนะคะอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ